สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนหรือว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาในเรียนในเรื่องของการเขียนผังงานด้วยโปรแกรม Flowgorithm นะครับ แบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะครับ บอกแล้วว่าการเขียนผังงานเนี่ยมันจะมีการเขียนทั้งหมด 3 รูปแบบก็คือแบบลำดับขั้นตอน แบบมีเงื่อนไข และก็แบบทำซ้ำหรือ loop นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดนะครับเมื่อกี้บทเรียนครั้งที่แล้วนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของแบบลำดับขั้นตอน ซึ่งเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มความยากนะครับ โดยการที่ให้มันมีเงื่อนไขขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปหยิบต่อยอดเอาแล้วกันนะครับ ขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างของมหาวิทยาลัยบูรพา University นะครับ ขอขอบคุณคณะวิทยาการสารสนเทศด้วยนะครับเรามาหยิบยกตัวอย่างของเขานะครับ ในการเขียนผังงานของเรานะครับ ตัวอย่างแรกนะครับของเขานะครับเขาบอกว่าจงแสดงสถานะจงขอโทษครับจงแสดงผลการเรียนเปรียบเทียบการสอนคะแนนต่อไปนี้โดยมี 2 สถานะนะครับสถานะแรกคือน้อยกว่า 50เนี่ยให้แสดงผลว่าสอบตกนะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 50เนี่ยให้แสดงว่าสอบผ่านนั่นเองนะครับ ก็คือมีเงื่อนไขถ้าสมมติว่าน้อยกว่า 50เนี่ยนะครับ ให้แสดงคำว่าสอบตก แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับเนี่ย50เนี่ยให้แสดงคำว่าสอบผ่านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แบบเบสิกเลยนะครับ มาดูที่สไลด์เขาต่อไปก็คือเขาบอกว่าให้รับค่าตัวเลขมาใส่ในตัวแปร x เท่ากับว่าเราต้องอะไร เราต้อง input ค่าเข้าไป ถูกต้องไหมครับ และเราก็ต้องกำหนดตัวแปรที่ชื่อตัวแปร x ตัวแปร x นั่นเอง แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงหน้างานนะครับ ต่อไปเช็คเงื่อนไขนะครับ x เนี่ยต้องน้อยกว่า 50 จริงสอบตก เท็จสอบผ่านนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่โปรแกรม Flowgorithm ของเราเลยนะครับ โปรแกรม Flowgorithm นะครับ บอกแล้วว่ามันก็ควรจะมันต้องมีจุดเริ่มต้นจะเสมออยู่แล้วนะครับ โปรแกรมมันรันมาให้เราอยู่แล้วอันดับแรกเขาบอกว่าให้เราประกาศตัวแปร x ครับ ประกาศตัวแปรเราใช้บล็อกอะไรครับ ใช้บล็อก declare นั่นเองนะครับ declare ตัวแปรที่ชื่อว่าตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x ชนิดข้อมูลเขาบอกแล้วตัวแปร x เนี่ยแทนคะแนนนะครับคะแนน ทีนี้คะแนนก็เอาเป็นจำนวนเต็มแล้วกัน ก็คือ integer เนาะคงไม่ได้คะแนนตกแบบจุดหนึ่งจุดสองโอเค อาจจะมีแหละแต่ว่าก็เราใช้ปรับเปลี่ยนตามให้เหมาะสมกับหน้างานแล้วกัน แต่ว่าครั้งนี้ขอเอา integer ก่อนแล้วกันนะครับ ประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า x มานะครับ ให้เรารู้ว่า x นี่คือตัวแปรอะไร ตัวแปรของคะแนนนะครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนจากตัวแปร x เป็นตัวแปร score แล้วกัน score เนาะ score นะครับ score คะแนนเลยแล้วกัน ตัวแปร score คือตัวแปรคะแนนนะครับ ทีนี้กลับไปที่โจทย์นิดหนึ่งเขาบอกว่าให้เช็คเงื่อนไขว่าถ้า x เนี่ยน้อยกว่า 50 จริงสอบตกเท็จสอบผ่านเนาะทีนี้เขาบอกว่ารับค่า เมื่อกี้เราแค่ประกาศตัวแปร ให้เรารับค่าตัวแปร score มาด้วยครูเปลี่ยนจาก x score เนาะนะครับ ก็ต้องใช้บล็อกอะไรครับ รับค่า รับค่าคืออะไร input input ค่าไป เพราะฉะนั้นเราก็หยิบบล็อก input ออกมา หยิบบล็อก input ออกมาแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องกดเข้าไปเนาะนะครับ รับตัวแปรอะไรล่ะ ให้รับตัวแปรที่ตัวแปร score นะครับ รับค่าเข้าไปที่ตัวแปร score คือตอนนี้ score เป็นแค่กล่องใบเดียวนะครับ integer ไม่ใช่ ประกาศตัวแปรเนี่ยคือการสร้างกล่องหนึ่งใบ ซึ่งกล่องใบนั้นมีค่าอย่างเป็นแค่กล่องเอาไว้ใส่ข้อมูล แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลมาใส่ input คือการเอาค่านั้นใส่ไปในกล่อง อย่างนี้ แบบนี่อย่างนี้เลยนะแบบโรยเกลืออย่างนี้นะครับ ทีนี้สมมติกระปุกใส่เกลือ ก็คือตัวแปรสกอร์คือกระปุกเฉยๆ input score คือโรยเกลือไป นั่นเองนะครับ ก็คือ input score เข้าไป input คะแนน เก็บไว้ที่ตัวแปร score ก็คือถ้าสมมุติเรา input ค่าอะไรไปในนี้ก็คือจะไปอยู่ในตัวนี้ score นั่นเองนะครับ ต่อไปให้เมื่อกี้คือรับค่าแล้วรับค่าแล้วเรียบร้อยกลับไปที่โจทย์แป๊บนึง เช็คเงื่อนไขครับว่าถ้า x เนี่ยน้อยกว่า 50 คือ logical test คือเงื่อนไข เงื่อนไขมันจะมีสองแบบคือเงื่อนไขที่เป็นจริงกับเงื่อนไขเป็นเท็จนะมันก็จะพิจารณาว่า เอ้ยไอ้ค่าเนี้ยมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จว่าตามเงื่อนไขที่เรากำหนด เราจะหยิบบล็อก if ออกมาครับ if จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น true true คือถูกต้องกับฝั่งที่เท็จก็คือ false นะครับ ถ้าไปผังงานปกติเนี่ยเขาจะเอา true อยู่ฝั่งซ้าย เท็จอยู่ฝั่งขวาเนาะก็ระวังให้ดีนะครับ แล้วบางทีเอ๊ะทำไมโปรแกรมมันรันอะไรเงี้ยครูอะไรเงี้ย ก็ให้เราระวังไว้ให้ดีนิดหนึ่งนะครับ ต่อไป if เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกแล้วให้กำหนดว่า x เนี่ย x คือครูเปลี่ยนเป็น score เนอะ score ต้องน้อยกว่า 50 S C O R E อย่าลืมนะครับกำหนดตัวแปรมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยต้องเหมือนกันนะครับ สกอร์เนี่ยต้องเท่าไหร่ครับ มากกว่า 50 ใช่ไหมน้อยกว่านะครับน้อยกว่าเอาใช้น้อยกว่าโอเคเราใช้ตามเขาเนาะน้อยกว่า 50 ถ้าสกอร์เนี่ยน้อยกว่า 50 จะทำอะไรต่อ เงื่อนไขเป็นจริงเขาบอกว่าอะไร ให้ขึ้นว่าสอบตก แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จคือสอบผ่านนั่นเองนะครับ เราก็หยิบบล็อกที่ชื่อว่า output มาเนาะ ทีนี้อย่าลืมเวลาจะพิมพ์ข้อความเราจะให้มันขึ้นคำว่าอะไร สอบตก เวลาจะใส่ข้อความเราต้องใส่เครื่องหมาย double quote เสมอ หรือ single quote ก็ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราขอลอง test แป๊บนึง ถ้าน้อยกว่า 50เนี่ยคือสอบตกเนาะ กูไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอเช็คทีก่อนว่าไม่แน่ใจก็คือปกติครูใช้ double quote ไง นี่ไม่ได้เนาะ ต้องเป็น single quote ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ double quote นั่นเอง แป๊บนึง เป็นพิมพ์ผมเป็นอะไรวะเนี่ย สอบตกนะครับ ใช้ double quote นะครับ false นะครับ ก็ใส่มา ก็เป็นสอบ ก็คือถ้ามันน้อยกว่า 50 เนี่ย คือสอบตก ถ้ามากกว่าก็คืออะไร สอบผ่าน สอบผ่าน ครูชอบพี่สองอันนะ สอบผ่าน นั่นเองนะครับ สอบผ่าน ทีนี้เดี๋ยวครูขอย่อรูปตัวเองแป๊บหนึ่งทีนี้เราก็ลอง run ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ กด run ปึ๊บ run เอากด run ตัวนี้ <laughs> ตัวกดผิด ปึ๊บ มันก็จะเด้งหน้านี้มาเนาะ คอนโซล ปึ๊บ ทีนี้ ตอนนี้โปรแกรมมัน run อยู่ เมื่อกี้บอกแล้วครับว่าเราจะต้อง input ค่าให้มันเนาะนะครับ ก็คือคะแนนเท่าไหร่ล่ะ สมมติครูกรอก50 คะแนน50 ก็คืออะไรครับ ก็คือสอบผ่าน ทีนี้ถ้าครู run อีกรอบหนึ่ง ใส่สัก 49 อ่ะ ก็คือสอบตก เนาะ ทีนี้เราจะเพิ่มให้มัน ทีนี้แกมครูไม่ค่อยชอบเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ มัน ทีนี้เวลา input เราสังเกตว่ามันกระพริบเป็น cursor นะ cursor มันกระพริบกระพริบเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันต้องให้กรอกอะไร ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนพัฒนาโปรแกรมเนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันต้องกรอกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าให้มัน output ก็คือ output คำว่า กรุณานะครับ กรุณากรอกคะแนนของคุณ enter ไม่ได้ ชอบเผลอ enter ตลอดเลยนะ แล้วกดโอเค ทีนี้เราก็ลองกด run ดูนะครับ ก็ลองกด run ดู โอ้ย นะครับก็แล้วก็คะแนนของคุณสมมติ51 51คืออะไร ผ่าน นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าครูกรอก101อ่ะเอ้ย120มันก็ขึ้นสอบผ่าน แต่ทีนี้มันมีคะแนน120ไหมแต่เวลามันคะแนนมันคนเต็ม100เนาะทีนี้เราก็ อาจจะต้องเพิ่มเงื่อนไขให้มันนิดนึง นะครับ อาจจะต้องเพิ่มเงื่อนไขมันนิดนึง ทีนี้ ถ้า ก็คือเราจะต้องซ้อนเงื่อนไขให้มันไปทีหนึ่งอันนี้คือขออนุญาตเพิ่มจากโจทย์ตรงนี้เนาะ นะครับโจทย์ตรงนี้เขาก็อ่าน60คะแนน ถ้า60คะแนนก็คือสอบผ่านเนาะ20คะแนนคือสอบตก49ก็คือสอบตก 50คือสอบผ่านเนาะนะครับผังงานเขาก็จะเขียนมาได้ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาแบบปกติ เนาะนะครับ ต่อไปก็อย่างที่บอกคือเราจะเพิ่มนิดนึงว่า คือมันควรจะไม่มากไปกว่า100อ่ะ get ป่ะ คือ มันจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขสักทีก่อนว่ามันมากกว่า100ไหม ถ้ามันมากกว่าเนี่ย มันถือว่ามัน error มันผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาด นะครับ อ่ะ ทีนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือขอตัดตรงนี้ทิ้ง นะครับ ให้มันมาตรวจสอบเงื่อนไขอีกหนึ่งทีครับ เราเอา if ออกมาอีกหนึ่งอัน อันนี้เราสอน if เพิ่มเติมขึ้นมาแหละ คือ if เนี่ยเอาขออนุญาต if เนี่ย เพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไขครับ ก็คือถ้าตรงเนี้ย มันน้อยกว่า 50 มันคือสอบมันสอบตกอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไขว่า แล้วถ้ามันมากกว่า 100 เนี่ย คือถ้าสกอร์เนี่ย S C S S C O R E score เนี่ย มากกว่า หรือเท่ากับมากกว่า 100 นะครับ ถ้าสกอร์มากกว่า 100 เนี่ย มันคืออะไร มัน error 101 ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่า เอ้ย มันไม่มีคะแนน 101 หรอก ถูกไหมเวลาเราเก็บคะแนนสอบหรือว่าครูเขาเก็บคะแนนสอบเนี่ย มันไม่มีคะแนนมากกว่า 100 หรอก มันจะ 100 มากสุดคือ 100 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าถ้าเมื่อกี้เรากรอกคะแนน 150 มันก็จะขึ้นสอบผ่าน แต่ถามว่ามันมีไหมล่ะ มันไม่มี มันจะมีแค่ 100 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสกอร์มากกว่า 100 เงื่อนไขเป็นจริงคืออะไร ให้มันขึ้น error error นะ อาจจะภาษาไทยก็ได้อ่ะ เกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาด นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น false ล่ะ ถ้าเป็น false คือมันมากกว่า 100 แสดงว่าถ้าเป็น false มันคือน้อยกว่า 100 น้อยกว่า 100 คือ สอบผ่านไง แต่ว่าเราตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้แล้วว่ามันน้อยกว่า 50ไหม ถ้ามันน้อยกว่า50คือจริงไปสอบตก แต่ถ้ามันมากกว่าน้อยกว่าถ้ามันมากกว่า 50 แสดงว่า มันคือ false เนอะมาตรวจสอบอีกฝั่งหนึ่งว่า แล้วถ้ามันมากกว่า100ไหมล่ะ มันมากกว่า ถ้ามันไม่มากกว่า 100 แสดงว่าเราแหละ ก็สอบผ่าน แล้วก็หยิบบล็อกเอาพูดมาอีกอันหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วก็ขึ้นให้มัน สอบผ่านนั่นเอง นะเนี่ยเผลอ enter อีกนะครับแก้ไม่หายจริง นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่ซ้อนเงื่อนไขมาอีกหนึ่งทีลอง run ดู อ๋อครูพิมพ์ตัวแปรผิดเนาะ ขออภัย S C O R E นะ O R E โอเค S C O R E นะ โอเค เมื่อกี้ครูกรอกตัวแปรผิด เห็นไหมคือต้องควรระวังนิดนึงว่า ให้กรอกตัวแปรให้ถูกต้องเนอะนะครับ แต่ว่ามันก็จะขึ้นมาเตือนแล้วแหละว่า เอ๊ะ เรากรอกตัวแปรผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้กรุณากรอกคะแนนของคุณสมมติเมื่อกี้ครูกรอก150 มันจะขึ้นอะไร เกิดข้อผิดพลาด นะครับ101ล่ะ เกิดข้อผิดพลาด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะปรับให้มัน เป็น slow นิดหนึ่ง เราคอยสังเกตนะมันจะเป็นไฟกระพริบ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 ตรงนี้เนาะ สมมติถ้าครู run โปรแกรมนะครับ นี่มันก็จะค่อยๆ run เอาใหม่เอาใหม่ สังเกตครับมันจะนำมานะสกอร์ประกาศตัวแปรกรอกคะแนนมันขึ้นแล้วกรอกคะแนนกรุณากรอกคะแนน ตอนนี้มันคาอยู่ที่ input เนาะ กรอกคะแนนสมมติกรอก102คะแนน นะครับ เราดูมัน run มันเป็นอะไร false มานี่ตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไข มันก็จะเกิดข้อผิดพลาด เนาะสมมติเอาอีกสักที input สมมติได้80คะแนนแล้วกันครูเก่งไว้80มันจะ run ไปไหนครับ มันจะ run มาว่าครูสอบผ่านนั่นเองนะครับ สมมติล่ะ สมมติถ้าสอบตกคืออะไร49เนาะ49ผมได้49มันจะไปไหน มานี่ ปุ๊บ แล้วมันก็จะไปจบโปรแกรม เห็นไหมครับ นี่ก็จะเห็นภาพเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องแรก ทีนี้มันตัวอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่พอใจเรา นะครับ เราก็ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก็ กด save กด save คืออะไร กด save ตรงนี้เนาะ ถ้าเราปกติกด save ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ครูจะไม่กด save ครูจะใช้คีย์ลัดก็คือ Ctrl S เนาะ นะครับ Ctrl S ปกติแล้วมันจะเป็นการ save ไม่ใช่ save as เนาะ ก็คือถ้าเรายังไม่เคย save as เนี่ย เราก็สามารถกด save ธรรมดาได้ มันจะให้เราไป save as แต่ถ้าเราเคยทำแล้วมันเป็นไฟล์แล้ว คือ save ก็คือ save ทับ บางคนแยกไม่ออกว่า เอ้ย save as กับ save คืออะไรครู save as คือ save เป็นไฟล์ นะครับ save เป็นไฟล์ใหม่ save ก็คือ save ทับไฟล์เดิม มันต่างกันแค่นี้นิดเดียวเนาะ บางคนยังงงอยู่ นะครับ ตัวอย่างนี้ครูก็จะ save เนาะเป็นสมมติครูก็เป็นเงื่อนไขแล้วกันเนาะ เงื่อนไข ธรรมดาธรรมดา ทีนี้ครูจะล้างหน้าใหม่ก็กด Ctrl N ไปเลย นะครับ Ctrl N คืออะไร ก็คือไฟล์ new ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ขอไปหยิบตัวอย่างของ บุรพา นะครับ เรียกว่าบุรพาแล้วกัน นะครับ มา นี่ครับ จะ advance ขึ้นอีกนิดนึง ก็นิดไหมก็ไม่นิดเท่าไหร่ จงระบุสถานะของน้ำโดยมีทั้งหมด 3 เงื่อนไขดังนี้ 1 ก๊าซ ก๊าซคืออุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ 100 องศาเซลเซียส ถูกไหมครับ คือมันจะเปลี่ยนสถานะจากน้ำเนี่ยเป็นก๊าซก็คือตั้งแต่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ของเหลวเนี่ยมีอุณหภูมิตั้งแต่1ถึง99 องศา ส่วนของแข็งเนี่ยมีอุณหภูมิน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ โดยเราจะมาสร้างเงื่อนไขกันครับ เราจะไม่อ่านตรงนี้แล้วกัน เราจะมาที่รูปนี้เลย เราจะสอนการเขียนผังงาน แล้วก็ต้องใช้ผังงาน ทีนี้มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างโปรแกรม Flowgorithm เนาะ เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ย เดี๋ยวครูไม่ได้ขึ้นเป็น2หน้าเนอะเพราะว่ามัน คือต่อให้ครูไปขึ้นอีกหน้าหนึ่งมันก็มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นครูจะใช้สลับไปสลับมานะ โอเค อันดับแรกเนาะ เราต้องรับค่าสิ่งที่เรียกว่า temp temp ย่อมาจากอะไร temp คืออุณหภูมิ ถูกไหม เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร อุณหภูมิเนี่ยมีตั้งแต่ 100 องศาเซลเซียสนี่คือก๊าซเนาะ ของเหลวคือ1ถึง99 องศา ส่วนของแข็งนี่คือทั้ง0น้อยกว่าเท่ากับ0นะ โอเค อันดับแรกคือเราต้องทำอะไรครับในการเขียน Flowgorithm เราจะต้องประกาศตัวแปรนั่นเอง ตัวแปรที่ชื่อว่าอะไร temp หยิบ declare ออกมาเลยเนาะ temp T E M P temp ทีนี้ temp ใช้ตัวแปรควรเป็นอะไรดี องศาเซลเซียสมันมีจุดได้ไหม มีได้เนาะ 22.5 องศาเซลเซียสนะ เราเคยได้ยินเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะใช้เรียวนะครับ แล้วก็กดโอเค ประกาศตัวแปรเดียวเนาะ temp ทีนี้เขาบอกว่าอะไร รับค่า temp รับค่า temp ก็คือ เขาไม่ได้บอกนี่ รับค่าจากอะไร แล้วก็คือ input เลย input อะไร temp T E M P temp temp คือ temperature เนาะ ไอ้กูพูดถูกป่ะ temp อุณหภูมิอ่ะ อุณหภูมิอ่ะ นะครับ ต่อไปเงื่อนไขคือ temp เนี่ย ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ0เงื่อนไขเป็นจริงคือของแข็ง ถูกต้องไหม ถูกต้อง ของแข็งคือเขาบอกว่าอะไร มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ0คือ ดูตรงนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0คือเป็นของแข็งเนาะ นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ0คือของแข็ง ต่อเราก็หยิบบล็อก if มาเลยครับ if ถ้า temp เนี่ย temp น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ถ้าสมมติครูไม่ใช้น้อยกว่าเท่ากับ0ครูใช้ สมมติครูใช้นะ ครูใช้น้อยกว่า1ได้ไหม เราตอบในใจพอ ไม่ต้องตอบครูตรงนี้ หรือว่าเม้นตอบได้ แล้วแต่เรา นะครับ ใช้น้อยกว่า1ได้เพราะว่าอะไร น้อยกว่า1คืออะไร ตั้งแต่0ลงไป ถูกต้องไหม เนาะ นะครับ แต่ทีนี้เราใช้น้อยกว่าเท่ากับแล้วกัน0นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ0เขาบอกว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ย ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะเป็นอะไร ของแข็ง ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จไปตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไข มันก็คือซ้อน if เหมือนอันที่แล้วแหละนะครับ เงื่อนไขเป็นจริง คือน้อยกว่าเท่ากับ0เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ0เนี่ยคืออะไรของแข็งเนาะเพราะฉะนั้น output เป็น ของแข็งนั่นเอง นะครับ output เป็นของแข็ง ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่น้อยกว่าถ้ามันไม่ได้น้อยกว่าเท่ากับ0คืออะไร มันก็ต้องไปตรวจสอบอีกหนึ่งเงื่อนไขแล้วก็ต้องไปหยิบ if มา หยิบอีก if หนึ่งมา if หนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า if temp เนี่ยมากกว่าเท่ากับ100มากกว่าเท่ากับ100นะครับ อ๋อเนี่ยครูพิมพ์ผิดตรงนี้ผิดอีกแล้ว temp นะ temp เนี่ย temp เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ100ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ100คืออะไรมันเป็นอะไรมันเป็นก๊าซถูกไหมมันเป็นก๊าซเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขเป็นจริง มากกว่าเท่ากับ100คือเป็นก๊าซเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือก๊าซ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จคือดูจากเงื่อนไขเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องไปตรวจสอบเงื่อนไขอื่นแล้วก็คือถ้ามันเป็นเท็จมันไม่ได้น้อยกว่าเท่ากับ0มันเป็นของแข็ง มันจะเหลืออะไรมันก็จะเหลือของเหลว เนาะเพราะฉะนั้นคืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นของเหลวนั่นเอง นะครับของเหลว ของเหลวของเหลวนะคงจริงไงครูเป็นคงจริง ของเหลวนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ทำเสร็จยัง ครบกระบวนการยัง ครบแล้ว เรามาลอง test ดูดีกว่าเนาะนะครับกด run เลย ปึ๊บปึ๊บมา input อะไร เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเนาะ input ค่าของอุณหภูมิณปัจจุบัน120ปึ๊บ เป็นไรเราตรวจสอบปึ๊บเป็นก๊าซ ถูกต้องไหม เนาะเดี๋ยวทีนี้เราเพิ่ม ก่อน input ว่าเป็นอะไร กรุณากรอก อุณหภูมิ ปัจจุบัน รันใหม่ มันก็ขึ้นมาก่อนแล้วกรุณากรอกอุณหภูมิปัจจุบันเท่าไหร่ล่ะ80 80เป็นอะไร เป็นของเหลว ทีนี้ รันใหม่ที ถ้าสมมติว่าครูใส่ลบ10ลบ10อะเป็นอะไร มันก็เป็นของแข็ง โอเคเนาะ นะพอจะเข้าใจกันอยู่บ้างเนาะถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือ มี รู้สึกว่าครูสอนผิดหรือเปล่า นะครับก็พิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับครูก็จะปรับปรุงตัวเอง นะแต่ว่าก็ เท่านี้ก็พอจะรู้แนวทางในการเขียน if เนาะนะครับ ในการใช้เงื่อนไข if นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ แบบคลิปต่อไปที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือเป็นการทำซ้ำนะ if แล้วทำซ้ำทีนี้มันมีเราดูตรงนี้ครับทำซ้ำมันมีอยู่ 3 แบบนะครับ แต่ว่าครูจะสอนแค่ while ทำ while ได้ก็ทำอย่างอื่นได้นะครับทำ while ได้แต่ทีนี้การทำซ้ำมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ say goodbye.